ขอเชิญคุณโรสค่ะ
ก็หวัดดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆตรงนี้นะคะ เป็นคนพูดที่เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็คือ เริ่มแรกที่เข้ามาเรียนเนี่ย คือเราลดความอ้วนใช่ไหมคะ เราก็อยู่กับข้อมูลสุขภาพ แต่ว่ามันก็แบบในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยโอเคผอมแล้วแหละเข้ามาสมัคร แต่หลังจากเรียนปุ๊บเราก็ได้รู้ว่าเฮ้ยเราสวยได้อีกว่ะ เออเราสวยได้อีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านอกเหนือจากการเรียนแล้วก็ความเก่งกาจของอาจารย์ทุกๆท่านแล้วนะคะ สิ่งที่โรสได้จาก anti aging เนี่ยก็คือความสุขค่ะ เราอยู่ใน บริบทครอบครัวหรือว่างานที่บ้านที่มันไม่มีความสุขเลย จนแบบ มันกัดกินไปจนถึงทำให้ตัวเราเป็นคนที่เราไม่ได้อยากเป็นอะ เราเป็นคน toxic ในอีกโลกอีกมิติหนึ่งเลยนะคะ ถ้าอาจารย์เห็นรถในอีกโลกหนึ่งอะมันจะไม่ใช่คนที่ happy แบบเนี้ยเป็นคนที่ อะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเพราะว่าคนที่มันไม่มีความสุขอะค่ะมันก็จะแสดงออกแบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้มาอยู่ตรงเนี้ยสิ่งที่มากกว่าการเรียนแล้วอยู่กับสิ่งที่เราชอบอะค่ะก็คือสังคม อาจารย์ทุกๆท่านเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะแล้วก็ นั่นแหละค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากว่าโรสมีความสุขมากแล้วก็มีงานไหว้ครูปีก่อนๆมั้งคะอาจารย์หลีถามโรสว่า มีความสุขไหม ร้องไห้เลยค่ะตอนนั้นอะ อันนั้นอะวินาทีนั้นโรสกลับมาคิดว่าวันนี้แม่งมีความสุขว่ะอะไรอย่างเงี้ย เรามีความสุขจริงๆแล้วรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยเอาแค่บางครั้งที่แบบโรสเจอปัญหาอะไรอะโรสไม่ได้เล่าอะไรให้อาจารย์ฟังหรืออะไรเลยแต่โรสแบบอาจจะทักหาพี่เป้แบบพี่เป้อยู่ไหมอาจารย์อยู่ไหมอะไรเงี้ย ซื้อขนมเข้าไปนั่งกินด้วยไม่ต้องเล่าอะไรเลยด้วยซ้ำอะ ทุกอย่างมันหายไปหมดเลย โรสมีความสุขมากแล้วก็อาจารย์พ่อก็ให้ความรักกับโรสแบบ มัน <laughs> เหมือนเป็นพ่อเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็เห็นโรสเป็นคนแบบร่าเริงอย่างเงี้ย โรสไม่เคยมีเพื่อนสนิทเลย คนที่โรสเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทโรสอะไรอย่างเงี้ยแบบ เราก็ได้ <laughs> รู้จักกับพี่ตุ๊กที่นี่อะไรอย่างเงี้ย โรสเป็นความสดชื่นของพี่ตุ๊กที่เมื่อกี้พี่ตุ๊กบอกอะค่ะ โรสก็ได้ความเป็นผู้ใหญ่หรือว่า อะไรบางอย่างจากเขาเหมือนกันเลยอะเราแลกเปลี่ยนความแลกเปลี่ยนจิตวิญญาณกันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เป็นตัวตนที่ดีขึ้นนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ถ้าตลอดหลักสูตรเนี้ยมันก็ประมาณ 240,000 250,000 เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาเงินตรงเนี้ยไปซื้ออะไรอ่ะถึงจะได้ความรู้สึกนี้อ่ะ เราว่า3 ล้านก็ซื้อไม่ได้นะ แค่นี้ค่ะแค่อยากจะบอกว่ามีความสุขมากๆจริงๆอาจารย์อย่าเพิ่งไล่หนูออกจากกลุ่มนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ